สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับรายการ
อีหล่าพาเที่ยว
มื้อนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ร้าน
โฟ
โฟก
กันทรวิชัยนะคะ
กันทรวิชัยนะคะ โฟกนี่บ่แม่นร้านเขาเอิ้นหยังเกาะ ร้านบันเทิงเด้พี่น้องมันบ่แม่นร้านบันเทิงเด้ค่ะ เป็นร้านคาเฟ
เป็นคาเฟ่นะคะ
คาเฟ่นะคะก็สิมีพวก ขนมนมเนยพวกกาแฟนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวเราสิพามาชิมว่ารสชาติมันสิผ่านบ่ ไปกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในร้านนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะตามไปเลยจ้า
แบบนะคะ จะแบบ นั่งชิลๆแบบอย่างนั้นนะคะ เราต้องขึ้นเข้าไปข้างบนไหมใช่
นั่นเหรอ มีโวยนอนเต้นของ
นี่มีอย่างนี้เนี่ยผู้ใดมักนอนเว้นนะคะ มาได้เลย บรรยากาศดีค่ะเลยอะ ผู้ใดเป็นธรรมชาตินะคะเรียนที่นะคะร้านนี้ค่ะร้านโฟกคาเฟ่อยู่ที่กันทรวิชัยนะคะ เนี่ยเป็นแบบมาดีกีตาร์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนี่ร่วมเลยแน่
แม่นบ่ล่ะ เออ เดี๋ยวเอาฉันลองให้ว่า
บรรยากาศแบบมีหลายบรรยากาศเนาะทางน่ะก็จะออกแบบ
อุ้ยมีปราสาทอิหยังพร้อมว่ะ
เออมีปราสาทแล้วก็มีอิหยังน่ะเขาเอิ้นอิหยังอะ นี่แหมไม้นี่แหม
สะพานไม้
สะพานไม้ ไม้
มันขึ้นทางใดเพิ่น
นั่นน่ะ
ไปจ้า
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปราสาทผู้ใดมักถ่ายรูปแบบ อาร์ตๆเนาะเขาเอิ้นอาร์ตๆ มาถ่ายได้อยากได้ฟีลไหนคือแบบ ต้องที่นี่เลยค่ะ ร้านโฟกค่ะโฟกคาเฟ่นะคะ ที่กันทรวิชัยนะคะ แนะนำค่ะ ถ้านี่หม้องสถานที่ท่องเที่ยวก็หลาย ผู้ใดมักไปนั่งร้านชิลๆหรือว่ามักร้านอาหาร อยากไปวัดหรืออะไรอย่างงี้ทางนี้เส้นทางเดียวเลยค่ะ ก็สิมีแวนาแหน่เส้นทางผ่านเนาะค่ะถ้าจะมาสมมุติถ้าจะมาร้าน โฟล์คคาเฟเนาะค่ะก็สิผ่านร้านแวนาหรือว่าไผอยากไปไหว้พระก็สิ มีวัดพระพุทธมงคลหลวงพ่อพระยืนเนาะค่ะมันก็สิผ่านกันมาผ่านกันมาสามารถแวะได้หลายสถานที่เลยนะคะตรงนี้คือแนะนำเลยค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ไปเราไปชมบรรยากาศกันต่อนะคะ พี่น้องเมื่อกี้เราเข้าใจผิดเนาะเมื่อกี้เราได้ไปย่างสำรวจมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะนึกว่าเป็นปราสาท ให้ถ่ายรูปซื่อๆมันบ่แม่นค่ะต้องตามมาเบิ่งมันคืออิหยังต้องมาดูเลยค่ะ นั่นก็คือ ห้องน้ำนั่นเองค่ะ
ที่ปลดทุกข์ของเรานะคะ
ใช่แล้วเมื่อกี้เราเข้าใจผิดนะคะมันก็ดีจังหนึ่งเนาะเพราะว่า ข้างหลังก็สามารถถ่ายรูปได้ ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศต่อไปว่ามีหม้องใดแหน่เนาะค่ะ มากันเลยจ้า วันนี้เนาะค่ะเราก็ได้เก็บบรรยากาศของร้านโฟกคาเฟ่นะคะมาฝากพี่น้องนะคะต่อไปเราสิพาไปสถานที่ใดให้ตามกันมาเลยเด้อจ้า
ไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปไสถ้าไปเบิ่งเลยนะจ้า ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ บรรยากาศแบบ บรรยากาศมันได้อ่ะ
ได้อะไรคะ
ได้อะไรคะ จุดๆๆ <laughs> วิมีไล่ตะวันด้วย มันฟ้างอ่ะตะวัน ไปเบิ่งเลยเนาะจ้าว่าเขาสิพากันไปไสเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป จุดๆๆๆแล้วไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยเด้อจ้า สถานที่ที่สองนะคะมื้อนี้ก็มาวัดบ้านหนองหูลิงค่ะค่ะมื้อนี้นะคะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะแล้วก็มาเบิ่งความสวยงามของวัดบ้านหนองหูลิงนะคะ
บ้านน้องหูลิงค่ะ ไปดูเลยค่ะ
นี่นะคะ
การเดินทาง การคมนาคมสะดวกห่างจากตัวเมืองประมาณ 10 กิโล ไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันวัดหนองหูลิงส่งเสริมให้ประชาชนเข้าทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในฐานะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม แต่ละวันจึงมีพุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศเดินทางมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก
คอยหมองเที่ยวนะคะแต่ว่าเอาตามความเป็นจริงก็คือเยอะนะคะ จะเอาตามความจะเอาตามเขาเรียกว่า ความสำคัญหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันก็มีหลายคือกันเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นวัดสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสิเป็นร้านนั่งแบบชิลๆร้านกินข้าวอาหารชิลๆจั่งซี้นะคะมันก็มีหลายคือกันค่ะแต่ว่าพี่น้องก็สิคิดว่าจังหวัดสารคามไม่ค่อยมีที่เที่ยวแต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงที่เที่ยวหลายอีหลีค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ใช่คนจังหวัดมหาสารคามนะคะแต่ว่าหนูก็เพิ่งมาอยู่แต่บ่ได้โดนแต่ก็มาเห็นก็เข้าไปดูแต่ละสถานที่มันก็น่าสนใจก็เลยลองมาอย่างเช่นวัดหนองหูลิงเนี่ยนะคะอย่างเช่นวัดหนองหูลิงก็ไม่เคยมาเหมือนกันเห็นในรูปสวยงามสวยงามแต่ว่ามาดูของจริง
ก็งามคือกัน
งามงามกว่าอยู่ในรูปอีกค่ะต้องมาดูค่ะมันงามอีหลี ต้องมาลองทำบุญมาทำบุญนะคะ มากมากหลายอัน เป็นรูปเรือเนาะ
แม่น
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนมันสิคล้ายๆอยู่ของร้อยเอ็ดมันจะคล้ายๆอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่า ร้อยเอ็ดมันจะไม่เป็นทรงเรือแต่ว่ามันจะเป็นแค่รูป คล้ายๆกันมันจะคล้ายๆกัน รูปวัดอันนั้นจะเป็นวัดหนองเรือ แต่ว่ารูปอันนี้จะไม่คล้ายกันแต่ว่ามันจะมีความคล้ายเป็นบางอย่าง ต้องลองมาเบิ่งดีค่ะบรรยากาศดี มันจะอยู่ในหมู่บ้านเลยค่ะอันนี้จะอยู่ในหมู่บ้านเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศนะคะเขาไปกราบสักการะ นะคะ ไปค่ะ เบิ่งความ วิจิตรศิลป์ของเพิ่นนะคะ สวยงาม
วัดหนองหูลิง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม พระอุโบสถรูปทรงเรืออนันตนาคราชสีทองอร่าม สร้างและตกแต่งประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง ทำให้วัดหนองหูลิงกลายเป็นหนึ่งในวัดต้องห้ามพลาดของการเยี่ยมชมของจังหวัดมหาสารคาม วัดเล็กๆ แห่งนี้ ก่อตั้งเกือบ100 ปีมาแล้ว เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในพื้นที่ ก่อนปีพุทธศักราช 2549 พระครูบวรธรรมปคุณ เจ้าอาวาสในเวลาดังกล่าว จะมีความคิดริเริ่มสร้างพระอุโบสถเรืออนันตนาคราช โดยมีชาวบ้านมาร่วมมือกันสร้างขึ้น ทุกจุดของอุโบสถล้วนแฝงด้วยคติธรรมและปริศนาธรรม เช่น ทางขึ้นลงอุโบสถมีสี่ทิศ หมายถึงอริยสัจสี่ ทางเข้าของอุโบสถเป็นประตูลักษณะเตี้ยๆ ทำให้เราต้องย่อตัวเดินเข้าไปเป็นการแสดงความนอบน้อมต่อองค์พระประธาน ส่วนองค์พระนั้นเป็นปางปฐมเทศนา เสมือนให้ผู้เข้ามารับฟังธรรมคำสั่งสอนจากพระพุทธองค์ด้วยตนเอง เป็นต้น
ค่ะเป็นจังไดแน่ค่ะสำหรับ EP แรกของเรานะคะกับรายการอิหล่าพาเที่ยวค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะหรือว่าถ้าอยากให้ไปรีวิวที่ไหนหรือว่าอยากให้ไปหาใคร ให้คอมเมนต์มานำเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ